สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์
เมนเมาส์ค่ะ
อย่าแปลกใจนะครับคุณผู้ชม
ถูกต้องอ่านวันนี้ฉากเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง
เพราะว่าว่าไม่อยากพูดพาดพิงนะคะเพราะว่าคนที่จองสตูเราไปนั้นเป็นหัวหน้าของเราเองค่ะ
<laughs> เออ อืมพี่แบ วเออ เราต้องบอกว่าแขกสำคัญด้วยไง
ใช่
เออ
เออ แต่ว่าแขกจะเป็นใครต้องติดตามดูนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าแบบแซบได้อยู่นะเออ
อืม วันนี้นอกจากฉากเราเปลี่ยนไปอ่านเรายังต้องนั่งกันด้วย
เราต้องนั่งกันด้วยนะคะ
เออพอเราเหนื่อยไม่ใช่หนัก
ไม่เราแก่แล้วพี่เพชร
เราแก่แล้วเดี๋ยวไขข้อไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
<laughs> ถูก เพราะว่าเราไปกิน กินไก่เยอะ <laughs> เป็นเกาไงเการักตัวเองนะ
ว้ายเหรอ เธอชอบกินไก่เหรอ อ๋อนึกว่าเธอ ว้ายตลอดอ่ะคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยผู้ชายหรือผู้หญิงดีอ่ะ
ตายละ <laughs> เล่นอะไร อะไรก็ได้พี่เพนเออณจุดนี้นะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอเค มาข่าวแรกเลยดีกว่าไหม
ข่าวแรกมันเป็นความแบบข่าวเป็นเรื่องราวดีๆนะพี่เพนอืม
ดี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 ๆเพราะว่าแบบว่าเราก็มีทายาทอีกหนึ่งค่นในวงการบันเทิงแล้วอ่านต้องบอกว่าเป้ยปานวาดคลอูดลูกแล้วเมื่อเช้านี้ตอนแปดโมง
ใช ถ ก ใช่เขาไม่ได้เรียกว่าคลอดหรือเปล่าพี่โดนผ่าหรือเปล่า
เออ เออก็ผ่าผ่าคลอดแล้วแหละก็จริงๆแล้วด้วยความที่อ่ามีเอ่อทางเป้ยเนี่ยเอ่อมีเลือดออกตอนประมาณตีสามทางป๊อปเนี่ยสามีก็เลยเอ่อพาแบบปรึกษาหมอโทรไปหาคุณหมอที่แบบเป็นเจ้า
เออ นะ อืม จ้ะ โอ้ อืม จ้ะ อืมทำยังไงดี
ว่ายังไงดีว่าแบบเลือดออกอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบว่าภาวะเอ่อมันลูกบีบตัวคุณหมอก็เลยบอกว่าให้ผ่าคลอดเลยก็เลยคลอดน้องลูกชายนะตอนแปดโมงเช้า
เป้ยเลือดออกอืม ถูก อื ม จ้ะ ที่โรงพยาบาล บี เอ็นเอชนะคะอืม
บี เอ็น เอสใช่แล้วก็ร่างกายแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก่นะ
ใช
แล้วก็ทางป๊อปนี่ก็แบบว่าดีใจเลยตื่นเต้น
ใช่ ลูกชายนะหนัก
ลูกชายหนักสามพันสองร้อยสามสิบสี่กรัมนะ
หนักตั้ง โอ้สามกิโลกว่าเลยนะคุณผู้ชม
เออก็ดูแบบว่าหน้าตาพี่ดูเห็นแล้วแบบลูกหน้าตาเหมือนป๊อปมากเลยอะคล้ายๆนะ
สมบูรณ์แบบมากอืม ตอนเด็กๆอาจจะยังไม่รู้ไงพี่เออว่าแบบโตขึ้นจะหน้าเหมือนใคร
อาจจะยังไม่รู้เออ
เพราะว่าปกติเนี่ยลูกผู้ชายต้องหน้าเหมือนแม่ไง
อืม
เออ
ถูกต้องแต่ก็จริงๆเราก็ไม่เป็นไรหรอกหน้าตาเหมือนใครเพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่ก็หน้าตาดีหมดนะสองคนเลยอะ
อืม ถูก หลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมถึงคลอดเร็วจังอะไรอย่างนี้
อืม ก็นี่ไงมีเลือดออกก่อนไง
อ๋อ ภาวะมดลูกบีบตัว
เออ ถูกต้องอ่านเอ๊ะอ่านคิดอะไรอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะ กี่เดือนนะ
เออแหมเขาก็
<laughs> คุณผู้ชมคิดอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
เอ
เออแต่ว่าข้ามไป <laughs> จ้ะ
ออ่ะทางป๊อป อ่ะทางป๊อปนี่ก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าได้เข้าไปห้องคลอดด้วยก็บอกว่าแบบแต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือเป็นห่วงทางคุณแม่แล้วก็คุณลูกว่าจะ
อืม อืม ใช่
ออกมาเนี่ยร่างกายแข็งแรงหรือเปล่าสมบูรณ์หรือเปล่าแต่
ถูกเพราะว่าแบบคลอดเร็วขนาดนี้แล้วก็ภาวะบีบตัวของมดลูกนะ
อืม ใช่ อันนี้
ทำให้
อัน
คุณลูกของเป้ยเนี่ยต้องออกมาก่อนกำหนดนะจ๊ะ
อ่าก็นั่นแหละพอเห็นลูกเนี่ยเขาก็ดีใจแล้วแล้วคุณแม่ปลอดภัยทางเป้ยปลอดภัยเขาก็แบบว่าตื้นตันปลื้มปริ่มแล้วก็ก็เห็นวินาทีแรกที่เป้ยเห็นลูกเนี่ย
ใช่ อืม อืม
เป้ยเนี่ยน้ำตาคลอด้ว้ยมันก็ดีใจไงเห็นหน้าลูก
ลองโอ ตาย ความรู้สึกของคนเป็นแม่ไงพี่เออ
ถูกต้องรู้รู้สึกไหมจะรู้สึกไหม
ยังยังยังไม่รู้สึกนะตอนนี้นะ เออ เพราะว่าถ้าถ้าคลอดอ่านคลอดลูกออกมานี่นะโอ้ยพี่เพน
อ่ะฮะ อืมพี่ว่ายังไม่ได้คลอดมันนี่หลายเดือน
พี่เพนต้องเลี้ยงหลานอีกเยอะนะ
อันนี้หลายเดือนแล้วนะอัน
เป็นท้องช้างไง สักสิบสิบสิบเดือนเอ้ยสิบปีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อ้าวแล้วลูกเขาตั้งชื่อว่าอะไรพี่เพนอืม
อ่า เออ เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยเขายังเถียงกันอยู่ว่าตั้งชื่อเล่นขนาดชื่อเล่นนะว่าจะชื่ออะไรดี
เอาเหรอ เออ
เพราะว่าคือทางเอ่อทางป๊อปเนี่ยก็บอกคุณแม่เนี่ยคุณแม่ของป๊อปเนี่ยเขาอยากให้ชื่อข้าวปั้นเพราะเป้ยเนี่ยชอบกินอาหารญี่ปุ่นมากเออตอนท้องเออใช่แต่ว่าคือเถียงกันอยู่ว่าจะชื่ออะไร
อืม จ้ะ เพราะ อืมตอนท้องไงกินข้าวกินข้าวปั้นเห็นกินข้าวปั้นเยอะ อืมแล้วเป้ยยอมหรือยังยัง <laughs> อืม
ก็ยังไม่ยอมก็เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้เขาจะบอกว่าเขาจะไปให้สัมภาษณ์ทั้งเอ่อทั้งป๊อปทั้งป๊อปและเป้ยให้สัมภาษณ์แล้วก็อาจจะมีเจ้าตัวเล็กด้วยอะไรอย่างงี้เออแต่จริงๆแล้วในวันนั้นเออวันวันเนี้ยตอนสิบโมงอ่ะพลเอกสนธิเนี่ยคุณพ่อของป๊อปเนี่ยก็มานี้ด้วยนะมาเยี่ยมด้วยนะกับภรรยาก็มาเยี่ยมเพราะ
อ่า อ่าแล้วก็พา เนาะ จ้ะ อืม ครับ อื ม เป็นเรื่องธรรมดา
มารับขวัญหลานด้วยไงเออใช่ปะล่ะ
ใช่ เอ๊ะอยากรู้ว่าใช้ทองสักกี่
โอ้ไม่รู้ต้องไปแอบถามวันนั้นนะวันศุกร์อะที่เขาพูดอะแบ้บเอ๊ะให้สัมภาษณ์เนี่ยว่าเขาแบบเออพลเอก
กี่บาท โอ ปกติต้องแบบ
พลเอกสนธิจะให้อะไร
ใช่ต้องปู่กับย่าต้องให้แบบเป็นทองนะ
ถูกต้องเป็นข้อทงข้อเท้านะใช่ไหมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรอย่างงี้เออ
เออใช่ เนาะก็ต้องไปดูว่าเออ น้องน้องน้องว่าที่ข้าวปั้น
เนาะ เออ <laughs> ใช่ตกลงไม่รู้จะชื่ออะไรนะ
<laughs> ว่าจะได้รับขวัญจากพลเอกสนธินะ
เออแต่เขาบอกว่าหน้าหน้าตาน่าเกลียดน่าชังจริงเห็นแล้ว
นักเกียรตินะเราต้องบอกนักเกียรตินะชังไว้ก่อน
ถูกต้องเดี๋ยวโดนผีขโมยไปอย่างงี้
ใช่อันนั้นเป็นเด็กเอาไว้พูดก่อนแต่เราอ่ะพูดได้ว่าเออเราก็น่าเกลียดน่าชัง
เออนะเอออะ
เออไม่ไม่ได้เป็นเด็กนะแต่เราน่าเกลียดจริงๆ
เออตัวตัวเราใช่ไหมโอเค
<laughs> อ่ะ
อ่ะมาอีกข่าวหนึ่งอ่าน
ข่าวนี้ก็เป็นเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเนี่ยนะคุณผู้ชมเมื่อบ่ายว่าบ่ายวันนี้แหละอืมเพราะว่าแบบนางเอกสาวนะเขาบอกว่าเป็นจิ้งจอกพันหน้า
จ้ะ อืม เมื่อบ่ายวันนี้จ้ะ อืม โอ้โห
ต้อง
ขนาดนี้เลย
เป็นแบบนางร้ายเอ้ยเป็นนางเอกนางร้ายโอ้ยหลายคนหลายหลายตำแหน่งมาก
นางเอกเขาเป็นนางเอกแต่ว่าเขาสวมบทบาทนางร้ายในละคร
เออแล้วคนเชื่อนะสำหรับพลอยเชอร์มานบุษศักดิ์เองนะจ๊ะเพราะวันนี้ไปออกงานนะคะ
เออ จ้ะ อืม
คู่กันกับต้านามินต้าพี่เพน
จ้ะจริงๆอาจจะไม่ได้คู่กันอาจจะดิวเป็นการดิวที่แบบว่า
อืม ดิอาจจะแบบเป็นการดีลที่ผิดพลาดเพราะว่าละเพราะว่าเป็นงานของพี่พอล
เป็นงานเดียวกันอ่า อืม
ภัทรพลศิลปาจารย์นะจ๊ะเพราะที่
อืมเป็น organize บริษัท organize จ้ะ
ใช่เป็น บริษัท organize แล้วเกิดการผิดพลาดสื่อสารกันผิดพลาดซึ่งเกิดจากการที่บอกว่าคือตอนแรกจ้างมาจ้างมาอ่าทางผู้จัดการส่วนตัวของพลอยก็แจ้งไปแล้วว่า
อื ม ก็คือ
ก็เออแบบว่าเออวันนี้เนี่ยจะมีสื่อนะสื่อมาบ้างแต่ว่าด้านตัวพลอยเองเนี่ยเขาก็
จะมีสื่อใช่
ตกใจตื่นตะลึงแล้วก็ไม่ได้พร้อมสำหรับการให้สัมภาษณ์
อืม เขาอาจจะแจ้งไว้ว่ามีมีนักข่าวอาจจะไม่ได้มากอืม
ใช่ มีสื่อเออมีนักข่าวจะไม่มากแต่ว่าพอไปถึงงานปุ๊บนักข่าวเปรียบเพราะว่าบ้านเรานี้นะพี่เพน
อืม ไม่หรอกเพราะนักข่าวในส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเห็นว่าพลอยกับต้าออกงานด้วยกัน
โอ้ ใช่แล้วก็นานๆทีด้วยอืม
คิดว่าแบบ ใช่ก็เลยจะขอสัมภาษณ์คู่กันอย่างนี้อ่า
ใช่แล้วก็เกิดการแบบเป็นข้อครหาขึ้นมาเลยว่าพี่เพน
จ้ะ
พลอยก็เลยปรี๊ดแตกแล้วก็วีนเหวี่ยงแบบ organize เลยว่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
อืม จ้ะ ไหนบอกว่าไม่มีนักข่าวนักข่าวไม่ได้เยอะอะไรอย่างนี้ไม่มีสัมภาษณ์ด้วยอย่างนี้ข้อตกลง
เออ เออไม่ได้เยอะครับ ใช่พอพอมาถึงปุ๊บอ้าวอุ้ยนักข่าวเต็มเลยสามสี่ร้อยกว่าคนก็ไม่ได้ตั้งตัวเลยแบบว่าโอ้ยขอตัวแล้วนะเนี่ยแบบไม่พร้อมจริงๆเพราะว่าชุดอะไรต่างๆของพลอยเนี่ยไม่ได้เตรียมมาเพื่อที่จะให้สัมภาษณ์เพราะว่าชุดตัวเองก็
จ้ะ อืม อืม ให้สัมภาษณ์
มันไม่ได้ match กับเอ่อธีมงานเพราะว่ามันเป็นงานที่โรงพยาบาลไงพี่เพน
อืม อือหือ อ๋อจ้ะ
อืมเพราะว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับสมุนไพรอะไรอย่างนี้มันต้องแบบออกแนวเขียวๆอย่างพวกเราอย่างนี้พวกเราพอจะเป็นสาหร่ายได้
อืม อ่า อ่าโอเค
เออแต่พลอยเขาอาจจะไม่ได้ใส่ธีมนั้นก็เลยบอกอุ้ยขอตัวแล้วงั้นหนีเลยจ้ะหนีไปเหนียวจากงานเลยปล่อยให้พี่ต้าเนี่ยรับหน้านักข่าวแทนเออเราก็ได้ไปสัมภาษณ์พี่ต้าว่าแบบว่า
อ่า อืม อืม อืมอ่ะ อ่ะตาว่าอย่างไรบ้าง
เฮ้ยทำไมเกิดเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ว่าแบบพลอยไม่พอใจแล้วเดินหนีออกไปอย่างนี้
จ้ะ
เออพี่ต้าก็ให้เหตุผลมากก็แบบ
อืม
เป็นความคิดส่วนตัวของพลอยที่แบบว่าไปตัดสินใจที่จะออกทิ้งงานไปเพราะว่ามันแบบ
ของพลอยอืม อืมอาจจะสื่อสารกันผิดพลาดไง
ทั้งใช่เกิดการสื่อสารกันผิดพลาดแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันไม่แบบคนละทางกันอะส่วนทางกันอีกแยกอีกฝั่งนึง
อืม อืม อืม
คิดว่าเออบอกไปแล้วว่ามีนักข่าวแต่ว่าก็คงแบบมาไม่เยอะหรอกเพราะว่าปกติพลอยก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยมีประเด็นอะไรเขาคิดืกันอย่างนี้แต่ตัวเจ้าตัวเองเนี่ยก็ตกใจ
อืม อ ม อ่า อืม
ก็ยังคงแบบขวัญขวัญเสียอยู่อืม
ไม่เพราะว่ากรณีก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอยู่แล้วไงที่ว่าเรื่องการสื่อสารกับ
ใช่
organize ใช่ไหมพอเคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นแล้วอ่ะพออาจจะก็เลย
อืม ถูก อืม
จะมีแบบว่าเอออาจจะต้องแบบคือในเรื่องการสื่อสารเนี่ยต้องต้องนิดนึงแต่จริงๆอ่านรู้ไหมว่าการรับงานอีเวนต์เนี่ยของดาราเนี่ยอย่างต้ากับต้ากับพลอยเนี่ยเขาเขาเป็นแฟนกันเนี่ยเวลาเขารับงานอีเวนต์เนี่ยเขาก็จะอีกราคาหนึ่งนะแต่ถ้ารับเดี่ยวหมายถึงว่าเป็นคู่รักทั่วไป
ใช่ อืม จ้ะ ต้ากับพลอย จ้ะ โอ้เหรอ อืม
คือถ้าเป็นออกงานคู่กันเนี่ยก็อีกราคา
อ่ะปกติพลอยแสนห้าหนึ่งคน
อ่าสมมุติอ่ะถ้าเป็นเพิ่มต้ามาแล้วแล้วให้แล้วก็ต้องให้สัมภาษณ์ด้วย
พลอยต้า ให้สัมภาษณ์ด้วยอาจจะเป็น
ก็อีกราคาหนึ่ง
อาจจะเป็นหนึ่งแสนแปดอะไรอย่างนี้เหรอหรือสองแสนอืม
อืมอ่ะโดยปกติเนี่ยถ้าดาราออกงานเดี่ยวเนี่ยนะ
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นคนละ rate กับสัมภาษณ์อีกสัมภาษณ์ด้วยนะสมมติว่าดารามาร่วมงานเฉยๆ
อื ม อาจ้างมาร่วมงานหนึ่งราคา
จ้างร่วมงานให้มาเดินในงานอ่ะอีกหนึ่งราคาแต่
จ้างมาร่วมงานด้วยสัมภาษณ์ด้วย
แต่สัมภาษณ์ด้วย
อ่าอีกหนึ่งราคา
ก็อีกหนึ่งราคาก็คือบวกบวกไปอีกอันนี้มันเป็นอย่างนี้
โอ้ตายแล้ว อ๋อถ้าเราไปออกงานอย่างนี้แล้วพี่เพชรแล้วต้องให้สัมภาษณ์ล่ะเราเราคิดเท่าไหร่
เราเอาฮะเราสองร้อยก็เอาแล้ว
สองร้อยหรือเราต้องให้เขาหรือเขาให้เรา
<laughs> ยังไงก็ได้อ่าน
จ้างจ้างอ่ะจ้าง
จ้างจ้างช่วยเอาไปออกหน่อยใช่ไหม <laughs> เอออ่ะ
<laughs> อ่ะไปก็เลยเราก็เลยได้ไปถามทางด้าน
อืม
ของ organize ก็คือพี่พอพลพลนะคะก็บอกว่าพี่พอบอกว่าเนี่ยเขาได้ติดต่อกับพลอยเนี่ยอยากจะมาร่วมงานกันตั้งนานแล้วซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเกี่ยวกับการแบบสมุนไพรต่อต้านพวก
จ้ะ อืม อืม อ่าฮะ อืม
เอ่อความดันโลหิตอะไรอย่างนี้เบาหวานอะไรอย่างนี้ก็คือแบบเห็นเขาเป็นคน
อืมจ้ะ
healthy อย่างนี้ไงพลอยแต่ว่าพอเกิดเรื่องรู้สึกว่าแบบก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันเออ
อ่าดูแลสุขภาพ อืมเพราะว่าเขาเป็นคนในวงการด้วยกันไงอืม
ใช่ก็เลยแบบเอ่อแต่ไม่ได้คิดมากว่าจะโกรธอะไรอย่างนี้ก็คง
อ่า แต่เขาต้องไปเคลียร์ไหม
ใช่ก็อาจจะแบบเป็นการไปพูดคุยหรือขอโทษขอโพยอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าก็คนในวงการด้วยกันก็ยังอยากจะร่วมงานด้วยกันต่อไปนะ
หรือทำความเข้าใจอืม อืม อืมแต่จริงๆเราก็ต้องคุยให้รู้เรื่องโดยเฉพาะดาราที่มีผู้จัดการส่วนตัวเนาะพี่ว่าคือ่การรับงานเนี่ยมันต้องแบบมีการพูดคุยกันละเอียด
อืม ใช ละเอียด อืม
ซึ่งพี่เป็นไม่ได้ผู้จัดการดาราเพราะพี่เป็นคนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
<laughs> เพราะ ไม่นะพี่เป็นแต่พี่เป็นก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนได้นะ
ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ มันต่างกันนะอ่าน
ทำกับข้าวอันคิดว่าการทำกับข้าวกับการจัดการชีวิตคนมันก็
จริงเหรอ
อาจจะเป็นอันเดียวกันนะพี่เพน
อื
เออพี่เป็นอาจจะเป็นแบบ
มโอเค เหรอ
เป็นแบบแม่ดาราอะไรอย่างนี้ได้
อ๋อแม่เอาพี่สนิทกับแม่ดารานะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ดารานะแม่
อะไรอย่างนี้ เออใช่เป็นการเป็นคนจัดการแม่ดาราอะไรอย่างนี้
<laughs> อ่ะ
เวลาคุณแม่อยู่ว่างๆพี่เพนก็จะแบบ
เอาเหรอเหรอโอเคโอเคโอเคพอได้ใช่ไหมโอเค
เป็นขึ้นเล่นด้วยได้ได้ได้นะ
อ่ะมาอีกข่าวหนึ่งอ่าน
อ่าข่าวของ
ข่าวเกี่ยวกับเรื่องเจ็บๆไปป่วยไข้ๆอีกแล้วว่า
คนนี้นะ
คนนี้ของเหมือนเขาจะเช็คเรตติ้งตลอดเช็คเรตติ้งกับเช็คเรตติ้ง
อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนนี้
เออ <laughs> ใบเตยอาสยาม
เอ อ
ลื่นล้มจ้าขณะถ่ายละค
โอ้ตายแล้ว
ร ข้อเท้าพลิกเลยจ้า
ละครเรื่องอะไรพี่
หามส่งโรงโรงพยาบาลเลยนะอ่าน
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่
พี อาร์ส่งมาหามส่งโรงพยาบาล
ข้อเท้าพลิกมันต้องหามอยู่แล้วเพราะว่า
<laughs> เพราะว่าเดินไม่ได้ไง
เดินไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นลมพิษเนี่ยมันไม่ต้องหาม
ไม่ต้องหามใช่ไหมโอเค
เออเอาขึ้นรถขึ้นไปได้เอ๊ะลมพิษ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
<laughs> คนละค่ายกันเดี๋ยวขอโทษนะคะ
<laughs> อ่าน อ่ะมาเมื่อเมื่อตอนแบบว่าก่อนเที่ยงประมาณประมาณเที่ยงเที่ยงนี่แหละ
<laughs> ก่อนเที่ยงใช่
ใบเตยเนี่ยเขาถ่ายละครเรื่องของของเมย์
อืม น้องเมียอืม
น้องเมีย เมย์ของเมย์เฟื่องอารมณ์ที่ของของช่องแปดนะแล้วด้วยความที่เป็นฉากที่
ใช่ ถูกค่ะ
ใบเตย
ฉากเต้นหรือเปล่า
ฉากใบเตยเนี่ยเขา
เต้นออกสเต็ปเยอะไปหน่อย
เขาต้องเข้าฉากกับน้องมดโฟร์มดอะแล้วด้วยความที่ต้องแบบมีปัญหาทะเลาะกันแล้วแบบมีการแบบสาดน้องสาดน้ำอะไรกันอย่างนี้แบบอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อ ตบตี อ๋อ จ้ะ
ก็เลยน้ำมันมีน้ำไงก็ลื่นล้มจ้าข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพง
อ่า ลื่นโอ้ เขาบอกว่าก้นกระแทกข้อเท้าพลิกเออ
เออเขาบอกว่าเดินกันไม่ได้เลยทีเดียวก็เลยต้องส่งโรงพยาบาลบอกทีมงานเนี่ยส่งโรงพยาบาล
โอ้สงสารนะ โอ้ ไฟท้ายบ
สินแพทย์เพราะใกล้ๆแถวรามอินทราไงคงถ่ายแถวนั้นนะ
อืม ใช่ ใช่
ก็เลยแบบว่าคือคือเช็คแล้วเอ็กซเรย์แล้วคุณหมอบอกว่าข้อเท้าพลิกอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องเข้าเฝือกนะจ๊ะตั้งแต่เอ่อตั้งตั้งแต่
อืม ตั้งแต่
ข้อหัวข้อข้อเข่าเออไปถึงข้อเท้าอย่างนี้เออ
ข้อ เข่าเออ นะอย่างนี้ก็ต้องต้องงดใช่ไหม
ค่ะแต่เขาเขาเรียกเขาเรียกเอ่ออะไรเข้าเฝือกเล็กเล็กๆอะเข้าเฝือกเล็กก็บอกว่าแล้วก็ต้องให้อยู่เฉยๆเนี่ยหนึ่งถึงสองวันอืมก็คือแบ้บห้ามขยับขาอะไรอย่างเงี้ย
ข้อเฝือกอืม โอ แล้วใบเตยจะทำได้เหรอพี่เพนอยู่เฉยๆเนี่ย
เออเพราะน้องเป็นคนเนาะ alert ตลอดเวลาเออเป็นคนเช็คเรตติ้งตลอด
เออเป็นคน hyper แล้วก็ดูแบบ วิ่งไปวิ่งมาเช็ดเล็บติ้งตลอดแล้วก็แบบ
เออ
บั้นท้ายนะนะ
แล้ว
ความจริงเนี่ยเวลาล้มเนี่ยเอาตูดลงอะถูก
อืม อ่าใช่ไหม
แต่ว่าน้องเขาอาจจะแบบเสียศูนย์ทางด้านบั้นท้ายนิดนึง
เออเอ๊ะพี่อยากรู้ว่าอ่านถ้าแบบตอนนี้แบบว่าต้องเข้าเฝือกแล้วอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม
น้องต้องแบบปกติชุดโรงพยาบาลเขาต้องยาวๆใช่ไหมน้องต้องใส่สั้นไหมอะ
ใช่ ต้องพี่เพนต้องแบบเอากรรไกรตัดเลยนะเรื่องนี้ต้องเอากรรไกรตัดเลยตัดขาให้มันสั้น
หรอ พับเอาไหม หรอ <laughs> หรือพับหรือพับพับพับ
ไม่พับไม่พับต้องตัดต้องตัดให้สั้นตรงนี้เลย
ไม่พับตัดเลยเป็นเป็นเป็น ดีไซเนอร์เองอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออ
ใช่เพราะว่าเข้าเฝือกที่ขาคือแบบ
เออ
เอาผ้าถ้าผ้ามันปิดขาคนจะไม่รู้ว่าแบบขาหักหรือขาแพงหรือเข้าเฝือกอะไรอย่างนี้มันต้องสั้นพี่เพนณจุดนี้ต้องสั้น
อ่า เออนะ เออ ตรงสารใช่ไหมเป็นคอนเซปต์น้องนะคอนเซปต์น้อง
เออ ถ้าแบบปิดขาอย่างนี้อุ้ยไม่มันไม่ใช่ไปเตยมันไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้ไม่ใช่ใบเตยก็น้องบอกแล้วไง
เออ
ไม่สั้นไม่ใช่ใบเตย
เออมันจะกลายเป็นใบหนาดอะไรอย่างนี้เออ
<laughs> อ่าน